สวัสดีจ้า แม่บัวมาถ่ายทอดสด เอาเหยื่อมาให้ปลาพี่น้อง ปลาซิวอ่าวพี่น้องเอ้ยลูกมัน มันคือแพร่เร็วแท้ เอามาปล่อยตัวน้อยๆนึงเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ แม่บัวจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยสายตาก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย จะกลับกล้องให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะลูกปลาข่อย ปลาซิวอ่าวเด้พี่น้อง ตัวใหญ่มันก็มี อืม ตอนแรกก็บ่เชื่อดอกพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งในคลิปของเพิ่นเนาะ เห็นของเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็เลยมาอั่นเอาเหยื่อมาให้ปลาค่ะพี่น้อง เอาเหยื่อมาให้ปลา เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิแสง มันก็สิสะท้อนแสงแหน่เด้อ ข้อยซื้อปลานิลมาเลี้ยง แต่ว่ามีฮอดปลาคาร์ปปลาหยังปนมานำ ข้อยย้านข้อยได้เอาออกหนีอยู่ ว่าปลานิลกิตลัดดาว่าซั้น มีฮอดปลานวลจันทร์พี่น้องเอ้ย จักเขาเอาหยังมาขายให้ข้อย บัดนี้อั่นข้อยเลยไปหาสอน พากันไปหาสอน เอาปลาขาวปลาซิวอ่าวมาปล่อยพี่น้องปลาขาวนาตัวน้อยน้อยน่ะ มาปล่อย ปลาขี้เดือดก็มีพี่น้อง ข้อยรู้สึกว่าสิมีฮอดปลาเข็ง มันคือหลายสายพันธุ์แท้ทีนี้พี่น้อง ข้อยซื้อปลานิลกิตลัดดามาปล่อยว่าซั้น แต่ว่าปลานิลกิตลัดดาบัดคือจั่งบ่อั่น เห็นพี่น้อง เห็นตั้งแต่ปลาอั่น นวลจันทร์ปลาอิหยังหลายอย่าง ปลากระดีปลาดีเนาะพี่น้อง ปลาซิวอ่าวก็หลายหลายพี่น้อง อืม เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ปลาซิวอ่าวค่ะพี่น้องนี่ลูกมันค่ะบ่แม่นบ่แม่นแม่มันเด้ เป็นลูกลูกปลาซิวอ่าว เห็นบ่พี่น้องเห็นตัวปลาบ่ พวกเจ้าเห็นตัวปลานำข่อยบ่ นี่ยุ่มยำยุ่มยำอยู่นี่มีตั้งแต่ปลาซิวอ่าวเด้พี่น้องลูกมัน ตัวใหญ่ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าหั้นบ่หลาย ส่ำนิ้วก้อยเรานี่ล่ะส่ำนิ้วก้อยน้อยน้อย จ้าพี่น้อง สวัสดีทักทาย ตอนสายๆเนาะค่ะเนาะตอนบ่ายๆบ่แม่นสายละบ่ายเนาะค่ะเนาะ บ่ายแล้ว ลม ลมหนาวพี่น้องลมหนาว ถ้าอากาศหนาวนี่ปลามันจะบ่ขึ้นมากินเหยื่อเดะพี่น้อง เอามาหว่านให้ก็บ่เห็นเนาะค่ะ อันนี้ เป็นลูกของปลาซิวเนาะค่ะพี่น้องปลาซิวอ่าวปลา มันเป็นสัตว์น้ำที่เป็นปลาที่เศรษฐกิจ ต้องการเนาะค่ะเนาะตลาดต้องการมากที่สุดเลยแต่นี่ เราไปหาเอามาเลี้ยงนี่มันไปเอาตามธรรมชาติค่ะพี่น้อง อืมไปซ่อนเอาตามธรรมชาติเนาะค่ะนำห้วยหองหนองคลองบึง แต่เขาเจ้าว่ามันมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้องปลา ปลาซิวไอ้ควายปลาปลาซิวควายนี่มัน มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งเดะพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ มันจะตัวใหญ่ตัวยาวส่ำฝ่ามือเราพู้นนี่ความยาวของมันเป็นไอ้สี่เซน สี่นิ้วบ่ฮึเพิ่นเอิ้นสี่นิ้วเนาะค่ะเนาะ สี่นิ้วความยาวของมันเป็นสี่นิ้ว เบิ่งเด้อพี่น้อง ก็บ่เคยเลี้ยงดอกจ้าก็ไปศึกษาใน YouTube เนาะค่ะเนาะ ไปศึกษาใน YouTube ก็เลยให้ลูกไปสอนมาปล่อยเนาะค่ะ เอามาปล่อยไว้ มันก็จะมีหลายอย่าง บัดนี้ก็เลยซื้อปลานิลจิตรลดามาลงสองถุงค่ะพี่น้อง อืมลูกปลาซิวอ้าวเด้อพี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่ข้อยสิซูมให้เบิ่ง ข้อยซูม ข้อยสิเอาให้เบิ่ง อืม เห็นบ่พี่น้องลูกมันเด้อนี่ มันสิโตลายลายลายแสกยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นลายแสก ลายยาวๆเนาะค่ะ อันนั้นปลานิลปลานิลจิตรลดาพี่น้อง กำลังใหญ่ บ่แม่นปลาซิวหางแดงแล้วก็บ่แม่นปลาซิวไอ้ นั่นเด้พี่น้องปลาซิวอ้าวมันสิมีจุดอยู่หางดำดำ เนาะค่ะ มีลายแทรกตามตัวสีดำ หางเหลืองๆเด้อพี่น้องหางออกเหลืองๆบางตัวก็ดำบางตัวก็เหลืองเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย สังเกตง่ายๆเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องมันสิมีลายแทรกอยู่ข้างตัวมันเด้พี่น้อง ปลาซุมนี่ มีลายแทรกอยู่ข้างตัวมัน หางก็เป็นจุดดำดำ อืม หางมันก็จะมีจุดดำดำ อันนี้ตัวน้อยมันอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยมันอยู่มันก็สิเบิ่งบ่ค่อยออกปานใดถ้าผู้บ่รู้ก็เบิ่งบ่เป็นพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้บ่รู้จักเนาะค่ะ ซุมตัวใหญ่มันนั่น บ่เห็น บ่เห็นขึ้น อยู่ส่วนทางพู้นตัวใหญ่ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง จ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แม่บัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ช่องแม่บัวพารวยเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังอยู่ดอกจ้าเพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลยเนาะค่ะ จ้าท้ายคลิปนี้ ก็ สวัสดีจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ